Mazda CX-8 ถล่มตลาดหนักหน่วง มีส่วนลดมโหฬาร ในช่วงหลังมานี้ Mazda พยายามปรับกลยุทธ์รถยนต์ตระกูล Mazda CX Series บ่อยเอามากๆ คงเพราะว่ารถตระกูล SUV Crossover เป็นกลุ่มรถยนต์ที่กำลังมาแรงในไทยช่วงนี้ เริ่มจากการหั่นราคา CX-3 การปรับลดราคาบางรุ่นของ CX-5 ในช่วงหนึ่ง และการลดราคารุ่นล่างสุดของ CX-8 ในช่วงปลายปีที่แล้ว ล่าสุดที่สร้างความมึนงงเล็กน้อยก็คือ Mazda Thailand ได้ประกาศปรับราคา Mazda CX-8 Diesel เกรด 2.2 ลิตร XDL จากราคาปกติ 1,899,000 บาท ลดเหลือแค่เพียง 1,699,000 บาท ลดเพียวๆไป 200,000 บาท ส่วนสาเหตุการลดราคาเกรดนี้ พูดตรงๆว่าไม่ทราบสาเหตุจริงๆครับ แต่เท่าที่ดูจากสถิติยอดขายของ CX-8 ในช่วงปีก่อนก็คือ ตัวเกรดดีเซล 2.2 ลิตร XDL ก็เคยเป็นหนึ่งในเกรดที่ขายดีที่สุดของ CX-8 เลยก็ว่าได้นะครับ การลดราคา Mazda CX-8 เหลือแค่เพียง 1,699,000 บาท จะหมดเขตภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2021 นี้ ถ้าให้พูดตรงๆก็คือ ราคาแค่เพียง 1.6 ล้านกว่าบาทสำหรับ CX-8 รองท็อป ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเอามากๆสำหรับผู้ที่ต้องการรถ7ที่นั่ง ที่สามารถนั่งได้แบบไม่อึดอัดอะไรมากนัก และต้องการภาพลักษณ์ทางสังคมที่ดีที่ดูดี โดยลดความกังวลในการดูแลรักษาเมื่อเทียบกับรถยนต์พรีเมียมจากค่ายยุโรปนั่นเองครับ Mazda CX-8 Diesel 2.2 XDL มีความยาวตัวถังถึง 4,900 มิลลิเมตร ยาวเกือบจะเทียบเท่า Volvo XC90 ถือว่าเป็นความยาวตัวรถแต่ระดับ D SUV กันเลยทีเดียว จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไม Mazda ถึงกล้าใช้ชื่อ CX-8 ที่จะเป็นรถอีกขั้นหนึ่งเหนือชั้นกว่า CX-5 ทั้งความหรูหราและความกว้างขวางของเนื้อที่ภายในห้องโดยสาร เพียงแต่ระยะความกว้างจากซ้ายจนถึงขวาของห้องโดยสาร จัดอยู่ในระดับ Middle CSUV ทั่วๆไปอยู่ คุ้มพลังของ Mazda CX-8 Diesel 2.2 XDL ที่ลดราคาเหลือ 1.6 ล้านกว่าบาท ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล Skyactiv D 2.2 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าที่ 4,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตรที่ 2,000 รอบต่อนาที มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยถึง 17.2 กิโลเมตรต่อลิตร จัดว่าประหยัดน้ำมันใช้ได้เมื่อเทียบกับขนาดตัวรถที่ใหญ่บึกมากขนาดนี้ เทคโนโลยีพื้นฐานของ Mazda CX-8 Diesel 2.2 XDL ก็ติดตั้งระบบ G Weathering Control ระบบ iStop Auto Brake Hold แต่ว่าตัดระบบ Drive Selection ออกไปไม่เหมือนกับรุ่นเครื่องดีเซล อ้อ เกรดนี้ยังไม่ได้ติดตั้งระบบขับเคลื่อน4ล้อมาให้นะครับ สำหรับอุปกรณ์มาตรฐานพื้นฐานของ CX-8 Diesel 2.2 XDL ได้แก่ ไฟหน้า Projector LED ไฟหน้าปรับสูงต่ำอัตโนมัติ พร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟส่องสว่าง Daytime แบบ Signature Light ไฟท้าย LED Signature Light ใบปัดน้ำฝนด้านหน้าอัตโนมัติ ส่วนใบปัดน้ำฝนหลังแบบปรับมือครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลง One Touch ทั้ง 4 บาน ให้มาเต็มที่เลยนะฮะ สปอยเลอร์ท้าย เสาอากาศครีบฉลาม ท่อไอเสียคู่แบบสปอร์ต พร้อมโครเมียม ภายในห้องโดยสารของ Mazda CX-8 Diesel 2.2 XDL เขาจะเต็มมาก ได้แก่ เบาะหนังสีแดงแนปป้า เดินด้ายด้วยสีน้ำตาลเข้ม เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง พร้อมระบบปรับด้านหลังไฟฟ้า เบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง ระบบบันทึกตำแหน่งเบาะนั่งคนขับ 2 ตำแหน่ง เบาะนั่งแถว 3 พับได้ 50-50 พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำพร้อมโครเมียม หัวเกียร์หุ้มหนังสีดำพร้อมสีเงินซาตินโครม วัสดุตกแต่งแผงกระจกไฟฟ้าสีดำ Piano Black และสีเงินซาตินโครม หน้าจอแสดงผลผู้ขับขี่แบบสีบนกระจกหน้า Windshield Active Driving Display มาตรวัดความเร็วแบบอนาล็อก พร้อมจอแสดงผลสีขนาด 4.6 นิ้ว พวงมาลัยปรับระดับได้ 4 ทิศทาง ช่องแอร์ผู้โดยสารแถวที่ 2 และแถวที่ 3 ระบบเบาะอุ่นในเบาะแถวหน้าและแถว 2 กุญแจอัจฉริยะ พร้อมระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ ประตูท้ายไฟฟ้า หน้าจอสี Center Display แบบสัมผัสขนาด 7 นิ้ว พร้อม Center Commander รองรับ Apple CarPlay รองรับบลูทูธและติดตั้งลำโพง 6 จุดรอบคัน ระบบความปลอดภัยก็ได้แก่ ถุงลมนิรภัย 6 จุด เซ็นเซอร์ถอยหลังด้านหน้าและหลัง 8 จุด กล้องมองภาพ 360 องศา ระบบเตือนจุดมุมอับสายตา ระบบเตือนจุดมุมอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบปรับองศาไฟหน้าตามมุมการเลี้ยว Adaptive Cruise Control ระบบเบรกฉุกเฉินด้านหน้าอัตโนมัติ ระบบช่วยหยุดอัตโนมัติด้านหลังเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ระบบเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลน พร้อมระบบควบคุมรถให้อยู่ตรงเลน ระบบช่วยเตือนเมื่อผู้ขับขี่เหนื่อยล้า ระบบควบคุมการลื่นไถล ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน หากใครที่ต้องการรถ7ที่นั่งอยู่ ควรจะต้องมอง Mazda CX-8 2.2 XDL เป็นตัวเลือก เพราะว่ามันก็ถือว่าน่าสนใจอยู่ ราคาล้านกลางๆ แต่ก็ได้สเปคขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ แต่ถ้าไม่ถูกจริตอะไรก็ลองไปดูรถหลายๆรุ่นใน segment ทั้ง SUV แล้วก็ PPV ในกลุ่มนี้กันได้เลยนะครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ